อยากได้ครบครบแต่งบแค่เนี้ยไม่มีหรอกค่ะ แล้ว working space จะเอาไปทำอะไรคะ เปลืองเนื้อที่เปล่าๆ นี่เดินไปหน้าปากซอยนะคะ นิดเดียวเนี่ยก็ถึงละ ส่วนครัวเนี่ยกว้างไปก็เท่านั้นนะคะ อยากทานปุ๊บกดแอปปั๊บแกะถุงแล้วก็ได้ทานแล้วค่ะ อุ๊ปส์คุณยายยังดูสวยสดใสอยู่เลยนะคะเนี่ย ขึ้นบันไดนิดหน่อยเนี่ยถือว่าออกกำลังกายเนาะ Cardio is good for you อ๋อแล้วที่สำคัญนะคะ สนามหญ้าดูแลยากมาก เหนื่อยเปล่าๆ ถ้าความต้องการคุณพี่เยอะขนาดเนี้ย ราคาเนี้ยไม่ได้หรอกค่ะ
แล้วคุณเบลพอจะมีบ้านที่แนะนำบ้างไหมครับ
อืม จริงๆก็มีอยู่หลังหนึ่งนะคะ เหมาะที่สุดแล้วค่ะ เบลคัดแล้วคัดอีก
อ่า คุณเบลพอจะมีบ้านที่
คุณวิทย์คะ เบลจัดสรรบ้านที่ดีที่สุดมาให้เลยนะคะ ไม่อยากให้เสียชื่อคุณชัยที่แนะนำมา แต่คุณวิทย์ต้องเข้าใจนิดนึงนะคะว่าบ้านมือสองเนี่ยมันก็ได้แค่เนี้ยค่ะ จะเอาดีๆ ครบๆก็ สร้างเองดีกว่าค่ะ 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 สร้างเองดีกว่าค่ะ
พ่อวุ้นหาบ้านในเว็บ BAM มีให้เลือกเพียบเลย แบบตกแต่งเสร็จสรรพ สวยกิ๊บเหมือนใหม่ก็มี
อืม
วุ้นเล็งไว้หลังหนึ่งพวกเราต้องชอบแน่ๆค่ะ
ไหน
นี่
อะไรอ่ะ
ไป
ที่นี่เรา renovate ใหม่เลยนะครับ ด้วยแนวคิดแบบ Universal Design มีการแบ่งสัดส่วนการใช้งานแบบลงตัว มี working space มีห้องนอนด้านล่างสำหรับผู้สูงอายุ มีครัวเหมาะสำหรับคุณผู้หญิง และภายนอกเรามีสนามหญ้าหน้าบ้านสำหรับทำกิจกรรมภายในครอบครัว มีเฉลียงยื่นออกจากตัวบ้านสำหรับเป็นมุมพักผ่อนครับ
สวยครบ ใหม่กิ๊บ แต่มันแพงไปนิดนะพ่อ
ถึงบ้านจะดูแพงแต่ราคาไม่แรงอย่างที่คิดนะครับ เพราะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นแบบ Mid Year Shock Price ลดแล้วลดอีกลดแบบช็อกๆ แต่ถ้าซื้อแล้วโอนภายใน สามสิบ วัน ฟรีโอน ฟรี gift voucher สูงสุดมูลค่า หนึ่งแสน บาทเลยนะครับ
อืม
ลองดูก่อนนะครับ
ทุกคน เราได้บ้านหลังใหม่แล้วนะ
เย้
<laughs>